รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครเพื่อรับชมการเทศนาธรรมในตอนบวชเรียนเลียนแบบนักบวชตอนที่2นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระที่ชมรายการธรรมรสธรรมรัตน์ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านขอแสดงความนับถือมายังพระศรีชัย เหลารัตนาชยาชยสิริ พระเมธีกิจ ธีรชาติธนเวช ชยากิติเมธีซึ่งได้บวชที่วัดสุทัศน์ และจำวัดอยู่ที่คณะ8ก็เป็นการพูดคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพระทั้งสองรูป สบายๆเอามือลงก็ได้นะฮะ ท่านผู้ชมก็ชมกันตามสบายๆเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ ว่าสิ่งไรที่ได้คุยกับพระบทใหม่ สิ่งนั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราหรืออาจจะเป็นอตีตารมณ์หวนระลึกนึกถึง หรือจะรู้สึกว่าตอนเราบวชนี่เราไม่ได้โชคดี ไม่ใช่ว่าโชคดีบวชพระอารามหลวงนะไม่ได้โชคดีที่มีอะไร ได้มาพูดคุยกันแบบ สบายๆไม่ต้องไปตั้งกระดานสอนกัน ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกัน แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยว่าการบวชนี้ บางทีเราก็ตั้งการ์ดสูง พระศรีชัยก็ตั้งการ์ดกรรมฐานใช่ไหม จะเดินจงกรมจะนั่งกรรมฐานจะเข้าป่าเข้าเขาเข้าไปก็ตาย นะตายยังไงเช้าๆก็ไม่มีกาแฟฉันแล้ว ตายเพราะคาเฟอีนนะอดคาเฟอีนตายใช่ไหม พระเมธีกิจล่ะ เย็นๆต้องอะไรฮะ ต้องหาน้ำผลไม้ช่วยไหม พอได้มันนะ นมก็พอได้เขาเรียกอนุโลมพระวินัยนะเพราะว่านมมันตายแล้ว แล้วอะไร เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย พระวินัยเขาอนุญาตให้เก็บ7 วันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ถึง7 วัน2มันมีเครื่องช่วยก็คือตู้เย็น3มันก็มีเครื่องสังเคราะห์เพราะฉะนั้นบางทีเขาเรียกอนุโลมพระวินัย เคร่งจัดไปก็ทำให้เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็เรียกทรมานตน ที่ว่าตั้งกาดสูงอย่าบอกบวชแล้วจะต้องไปนั่งกรรมฐานจะต้องเดินจงกรมจงกรมเนี่ยบวชแล้ววันแรกเนี่ยนะหิวข้าวเนี่ยรู้ไหม เพราะฉะนั้นบวชมาอย่าไปเร่งรัด มันจะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือเรียกทรมานตัว แล้วมันจะมีผลเสียเมื่อร่างกายเราวิปริตจิตเราจะวิปลาสแค่หิวข้าวเนี่ย นะจิตมนุษย์เนี่ยวิปลาสไปแล้วมันถึงได้ฆ่าคนได้ หิวแล้วอารมณ์มันจะหงุดหงิด หิวแล้วสติปัญญามันจะไม่ดี นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นบางองค์ โยมบางคนก็มาเร่งลูก บวชแล้วจะต้องไปงั้นพาเข้าป่าเข้าเขาบอกไม่เอาไปบวชวัดอื่นไป แล้วคุณเอางี้คุณอดข้าวเย็นวันแรกสักวันหนึ่งก่อน เที่ยงกินแล้วคุณอดข้าวเย็นไปคืนหนึ่งก่อนป่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าลูกคุณที่บวชเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง แต่คุณต้องคำนวณกระเพาะคุณกับกระเพาะลูกเนี่ยบอกกระเพาะลูกมันจุกว่าใช่ไหมเครื่องบดมันดีกว่า เร่งผลไม้ให้สุกเร่งลูกให้ดีเอาดีไม่ได้ ผลไม้เร่งสุกเป็นไงปลูกขึ้นไหม ธนานี้ขายมะม่วงไหมขายมะม่วงไหม
ไม่ได้ขายครับ
ขายผลไม้นอก
ใช่ของนอก
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเร่งมันค่อยๆทำความเข้าใจกับมัน เรื่องศาสนาเนี่ยเรามีเวลาอีกเยอะถ้าคิดว่าอายุไม่มาก ไม่แน่นอนก็อย่าไปเร่งมัน มนุษย์นี่ได้เท่าไหร่เท่านั้น บางคนโอ้คิดว่าชีวิตไม่แน่นอนยาวหรือสั้นไม่รู้ ไปเร่งซะเสีย ผมเองเหมือนบวชมาเหมือนกันแต่เช้าไม่มีกาแฟฉันเล่นมันก็เครียดนะ ไม่มีอะไรขมๆอ่ะ น้ำชาก็ได้แต่มันไม่ค่อย แล้วไปฉันอาหารเช้าๆมันอืด อายุเยอะแล้วมันอืดๆนะ ผมนี่ไปฉันอาหารเช้า ไม่ได้มานานแล้ว ส่วนใหญ่อาศัยกาแฟ นิดๆหน่อยๆพอถ้าฉันอิ่มถ้าจำเป็นต้องฉันอิ่มนี่งูเลย รู้จักงูไหม งูจะมี3อย่าง งูถ้าอิ่มแล้วจะเกิดอาการ3อย่าง ง่วง ง่อยโง่ สังเกตไหมงูเนี่ยถ้ามันหิวมันจะฉลาด มันจะปราดเปรียว ถ้าอิ่มแล้วไปฮะมันจะง่วงมันจะหาวงูมันจะหาว สอง ง่อยมันจะไม่ทำมาหากินแล้วมันจะขด สามมันจะโง่อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าอิ่มแล้วนะมันไม่ยังใครจะทำอะไรกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง ถ้าเช้าผมฉันอิ่มนี่3อย่างนี้เพราะฉะนั้นก่อนจะอัดทีวีเนี่ยวันนี้ฉันน้อยที่สุดเพราะ เดี๋ยวเพลแล้วอิ่มแล้วเกิดอาการของงู ง่วงง่อยโง่ นะ ได้บทมาแล้วก็ไม่ต้องไปตั้งกาดสูงว่าจะต้องปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ว่ากรรมฐาน อุปชาให้มาแล้ว อุปชาให้มาแล้วให้กี่อย่าง ตะจะปัญจกรรมฐาน ให้พิจารณาเกศาผม
อ๋อสี่อย่างครับ
ห้าสี่
ห้าครับ
ตะจะปัญจกรรมฐาน
เอ๊ะ
เขาให้แต่กรรมฐานภายนอกเท่านั้นนะ พิจารณาผม ตอนนี้อยู่ที่ไหนผมอะ ผมอยู่ที่ไหน
ที่หัวครับ
ไม่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ที่วัดสุทัศน์ครับ
ที่วัดสุทัศน์ผมอยู่ที่ไหน
วัดสุทัศน์ครับ
โกนแล้วใช่ไหม มีความอะไรอาวรณ์มั้งไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้อะไรอาวรณ์เลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่อะไร
ปรงผมแล้วไม่ได้อะไรอาวรณ์มาเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้แปลว่าเป็นของไม่งาม เป็นของไม่งาม ลองไปเอาเส้นผมมานะฮะเอามาใส่พระอบท่านก็ไม่อยากดูแล้ว เป็นฆราวาสเหมือนกันนะฮะว่าผมหล่อๆสวยๆใช่ไหมฮะ นี่ไว้ผมอยากสกใช่ไหมเป็นฆราวาสใช่ไหมอยากไหม
ไม่อยากครับ
เห็นในรูปมันอยากตรงนี้นะ แล้วไอ้เส้นที่มันร่วงไปนะเคยเก็บมันไหม
ไม่เคยครับ
ของสูงนั่นน่ะไม่เก็บเพราะอะไร ไม่เก็บแล้วร่วง ในห้องน้ำ ร่วงในห้องน้ำ เคยเอาผ้าดีๆไปหยิบมันขึ้นมาแล้วเอาเก็บมันไว้เอามาล้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วทำไง
ทิ้งครับท่าน
ฮะ
ทิ้งครับ
ทิ้งยังไงเอา
ก็เก็บใส่ถังขยะ
เก็บยังไง
เอา
เอาปลายนิ้วชี้เท้าขยี้ขยี้ขยี้ใช่ไหมฮะเอากระดาษรวบ ไม่งาม นี่คือกรรมฐานที่ผม ให้พิจารณาอย่างนี้ผมเราผมเขาเหมือนกันผู้หญิงว่าผมสวยๆนะเฮ้ย ล่วงแล้วเหมือนกันตกไปในชามข้าวกินไหม
ไม่กินครับ
เขากินของเราไหม ไม่กิน
ไม่กินครับท่านครับ
เราก็ไม่กินของเขา เพราะฉะนั้นเพื่อกูมันต้องหัวงอกใช่ไหม กูต้องหัวงอกไหม ก็ต้องใส่อะไรที่รัดผมใช่ไหม อย่าให้ร่วงมาชนะชามเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้เซลล์เดี๋ยวนี้ละ ถูกแชทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โรงแรมดังที่สุด ไม่ประณีตเส้นผมร่วงลงไปอ่ะ ผู้ดีกินทำไงฮะ เพราะนั้นมันเป็นสิ่งเป็นปฏิกูล ขนล่ะ ตามตัวเรา โลมาขนทั่วร่างกายเราก็เป็นสิ่งปฏิกูล ขนเล็บตัดแล้วเคยเก็บไหมเคยเก็บไหม
ไม่เคยครับเก็บทิ้งครับ
เก็บทิ้ง <laughs> เอาไม้กวาดกวาดแกวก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  โยนทิ้งโยนไม่อะไรจะดี ไอ้ที่เราแต่งเนี่ยเราแต่งเพื่ออะไร
ลบคมครับ
ลบคมไว้สอนจะได้ไม่ทำร้ายร่างกายเราใช่ไหม สามแต่งไว้เพื่ออะไรไม่ให้เขาเห็นสิ่งปฏิกูล นี่ผมขนเล็บฟันล่ะ ต้องแปลงไหม โอ้ผู้หญิงคนนี้ยิ้มหวานยิ้มสวยผู้ชายคนนี้ยิ้มหล่อ ถามจริงๆเถอะ ถ้าถอนฟันออกเนี่ยมีใครเคยเก็บฟัน นางสาวไทยไว้บ้างนางงามไว้บ้างมีบ้างไหม นางงามยังไม่เก็บของมันเลย ฟันเราก็ยังไม่เก็บ แล้วเก็บแต่ฟันพระอรหันต์เท่านั้นนะ ฟันที่ควรจะเก็บคือฟันพ่อฟันแม่โบราณก็ถือ ถ้าฟันซี่แรกของพ่อหรือแม่ร่วงให้เป็นของลูกคนโต แล้วก็จะไล่เรียงกันมาเรื่อยๆแล้วไปเลี่ยมพลาสติกห้อยคอเป็นของขลัง เมตตาแคล้วคลาดคงกระพัน เขาเก็บเท่านั้นเอง นี่ยังเป็นอยู่นะฮะ ฟัน เกสาโลมานะขาทันตาตาโจหนังลอกๆนี่เก็บไหม ลอกทุกวัน เท่านี้ก็เป็นกรรมฐานพิจารณาเท่านี้ก็เป็นกรรมฐานแล้ว เมื่อเป็นกรรมฐานมองเราแล้วก็มองเขาออกเสีย ผมขนเล็บฟัน หนัง ถ้าเข้าถึงเนื้อแล้วก็ท่านไม่อยากดูแล้วท่าน ว่าไม่อยากดูหรอก หลวงพ่อหนึ่งท่านอธิบายว่า ไปดูอะไรก็ลอกหนังออกซะ เอาละถุงพลาสติกมาคลุมซะให้มันใสๆจะได้เห็นให้หมด แล้วมันจะรักไหมเนี่ย ตัวเองดูตัวเองก็อ้วกแตกใช่ไหมฮะ คนอื่นดูก็อ้วกแตก มันไม่อ้วกแตกเฉพาะหมอกับคนที่รักท่านเองเขาพยาบาลเรา เพราะหมอเขาทำใจไว้แล้ว ส่วนเราจะไปดูมันฮะ ให้คิดมันจะได้กันความหลง เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว นะอันนี้สังขารนะ อันนี้สังขารเอาแค่เปลือกเขาพิจารณาเปลือก พิจารณาทุกวันทุกวันมันก็ เป็นกรรมฐาน ไม่ต้องไปเร่งมัน คราวนี้บริขารล่ะ บริขารต้องปลงไหมฮะอ้าว ต้องปลงสิฮะ ปลงคืออะไร บอกเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ตอนอยู่เนี่ยเราแสวงก็เสวย เราแสวงมันแล้วก็เสวยมัน แต่บวชมาแล้วเนี่ยเมื่อเช้าลงทำวัดได้ยินเสียงนี้ไหม ได้ยินหันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทังพนามาเส แล้วเราก็ต้องปฏิสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิใช่ไหม
ครับ
แต่ยังแปลไม่ได้ เพราะแท้ที่จริงแล้วพุทธเจ้าท่านสอนศาสนาท่านสอนโยมท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะ พิจารณาดูเถอะไอ้ที่หลงหลงจะได้ไม่หลง ที่มันฆ่ากันตายนะ เมียเลิกกับผัว ผัวตามไปยิงเมียตายไม่อยากเป็นของคนอื่นใช่ไหม มีข่าวทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผัวหึงเมีย เมียเลิกไปไปยิงเมียตายไปยิงผู้ชายคนนั้นตาย เอ๊ะเคยพิจารณาไหมว่า ทำไมเขาจึงเลิกกับเรา มนุษย์ต้องพิจารณาก่อนนะว่า ทำไมเขาจึงทิ้งเราไอ้ของที่เขาทิ้งเนี่ยมันต้องเป็นของเสีย ของดีเขาต้องเก็บใช่ไหม แต่ที่เราหึงเขาเนี่ยเพราะเขาเป็นของดี คิดอีกมุมหนึ่งเขาเป็นของดี จึงมีคนมาแย่ง หรือเขาปฏิเสธ สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเขา มาได้กันแล้วนี่รูปหล่อไม่หล่อไม่สำคัญเขารักของเขาแล้วตั้งเริ่มต้นแต่ทำไมอยู่ไปเขาจึงทิ้งล่ะ มันต้องมีอะไรเสียในตัวเรา พิจารณาได้หนึ่งแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะ ถึงไปฆ่าผู้หญิงตาย ไปยิงเขาตายถามว่าตายแล้วไปนอนกอดซากศพไหม มีสักคนไหมฮะ ที่ รักในละเนื้อหนังมังสาพอฆ่าเขาตายแล้วไปกอดซากศพมีไหม ไม่มี ใครฆ่าเมียตายเนี่ย ให้นอนกับศพ3 วันในฐานะที่มึงหึงกอดให้เข็ด เอาสิรักเอาเลย กล้าไหม นั่นสึกไปอย่าหึงนะ ถ้าเขาทิ้งท่านเมื่อไหร่นะท่านจงนึกถึงส้มและผลไม้ ที่นะเขาคัดมาแล้วทิ้ง นึกถึงส้มลังนั้นที่มาถวายผมวันแรกอะ แหมส้มพ่อฝากพ่อแม่ฝากมาถวาย บอกเอ้ย ของจะขายดูให้ดีนะ ไอ้ส้มหัวจุกเนี่ยที่มันมีกระดาษรองเนี่ยกระดาษมันไม่ใช่กระดาษและ ซับเหงื่อผลไม้นะ มันกระดาษมีเคลือบพลาสติกนะเน่านะ อาจารย์แสดงจะให้ดูผมหยิบมาลูกแรกเละติดมือ ขายของต้องดู ถ้าเน่าแล้วเก็บไหม ทิ้ง พระสังขารเหมือนกันก็ทิ้งไป รักกันปานจะกลืนมันก็ทิ้งไป เพราะฉะนั้นให้นึกถึงอย่างนี้ แต่ไอตอนที่เรานี่สังขารนะ นั่นสึกไปแล้วอย่าไปฆ่าใครนะ จะเลิกไปก็เลิกผมเสียเองผมชดใช้ค่าเสียหายให้ ชดใช้ค่าเสียหายให้ เรามีลูกก็ถ้าเกิดมีลูกก็ให้กินนมเยอะๆแล้วมันโหนบา หาพันธุกรรมดีๆขยายพันธุกรรมไม่ใช่เอาเตี้ยเท่ากันบอกว่าทำไมได้แฟนตัวสูงเอ้า ผมจะเป็นพันธุกรรมตัวเองบ้างสิครับ คือได้แฟนตัวเตี้ยเท่าผมฮะลูกออกมาผมไม่สอยมะเขือกินเหรอ ใช่ไหมฮะ เอาสูงๆเข้าไว้นะ แต่ที่พระท่านเชิญชวนเราทำเนี่ยหมายความว่า อุปัชฌาย์ให้กรรมฐาน เกี่ยวกับสังขาร แต่บริขารที่ให้มาเนี่ย จากวันนี้จากบวชแล้วไปเนี่ยต้องพิจารณาบริขาร4อย่าง คือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มซึ่งต่อจากนี้ไปไม่ใช่เรียกเสื้อแล้ว ที่นุ่งตอนที่เรานุ่งเราเรียกว่าอะไร เป็นคารวะที่นุ่ง
กางเกงครับ
กางเกง แต่พอเป็นพระไม่ใช่กางเกงแล้ว ถ้าตามภาษาบาลีเขาเรียก อันตรวาสก เราก็รับอามาพันเตให้รู้ว่าต่อไปนะถ้าภาษาบาลีล้วนๆอันตรวาสกแต่ถ้าเรียกภาษาไทยก็เรียกสบง จะบอกว่ากางเกงไม่ได้เย็บไม่ได้ สบงศัพท์เปลี่ยนไปแล้ว เขาเรียกนุ่งสบง แต่นี่ไม่พิจารณานะเพียงแต่ชื่อเขาเปลี่ยนไป นุ่งเกงต้องคาดเข็มขัดไหมคาดเข็มขัด อันนั้นเราเรียกเข็มขัดใช่ไหม แต่พอบวชไปแล้วที่คาดเขาไม่ได้เข็มขัดเขาเรียกประคตเอว บางคนเขาเรียกรัดประคต แล้วประคตแปลว่ามันรัดแล้ว ไม่ใช่เรียกปฏิโคตนะเพชรโคตไม่ใช่นะ ก็นี่เป็นเครื่องอะไร ให้มันอยู่ มันจะได้ไม่หลุดลุ่ย สองรัดแน่นๆ ระบบลมหายใจมันจะได้อานาปานสติมันจะได้ตั้งงี้แล้วเราจะมีแรงมากขึ้น คนรัดประคตเอวหรือคนคาดเข็มขัดไม่แน่นแรงไม่ดี นี่เป็นส่วนที่ เป็นเครื่องประกอบ ต่อมาก็ มีเฉวียงบ่า ถ้าเป็นฆราวาส ถ้าเราไม่ได้แต่งเสื้อนอกเขาเรียกอะไร
เสื้อกล้ามครับ
เสื้อกล้าม แต่พระไม่ใช่ เฉวียงบ่าอย่างนี้เขาเรียกอังสะอังสาแปลว่าบ่าอังสะแปลว่าบ่า เฉวียงบ่าตั้งเฉวียงจากข้างซ้ายไปข้างขวานะ จะกลับตะเข็บมาข้างขวาไปข้างซ้ายไม่ได้ ประสาทกินท่าน อุตริไม่ได้ ผ้าห่ม เสื้อ เราเรียกเสื้อใช่ไหม
ครับกล้าม
เราเรียกเสื้อแต่พอบวชมาแล้วไม่ใช่ศัพท์นี้ไม่ใช่ เขาเรียกอุตราสงฆ์ ถ้าเรียกภาษาไทยก็จีวร เรียกว่าจีวรนะ เพราะนั้นนุ่งสบง ทรงจีวรจีวรก็ห่มครองจีวรยังไม่ครอง ยังไม่ครอง จะต้องมีผ้าสำรองอีกผืนหนึ่ง เท่ากับจีวร นี่เขาเรียกผ้าสำรอง รีเซิร์ฟว่า ถ้าเท่ากับอะไรเท่ากับจีวร อันนี้เขาเรียกสังฆติ สังฆติมีไว้ทำไม เพื่อสบงขาด เอามาพับให้เล็กลงนุ่งแทนสบงและเอาสบง ไปซัก ไปเย็บไปบูรณาการเสีย แต่เมื่อบูรณาการสบงเมื่อบูรณะสบงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้พระสังฆติซัก และต้องพาดไว้ตามเดิม สังฆตินี้เขาเรียกพาดสังฆติอย่างนี้เขาเรียกพาด แต่พาดไปแล้วก็ ต้องรักษาให้ดีเขาบอกว่าเป็นผ้าสำคัญที่สุด ในบรรดาผ้านี้เขาบอกให้สังฆติเป็นผ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แม้แต่เวลาที่อะไรกฐิน เวลากฐินเนี่ย เวลาพระท่านชักผ้ามาผืนหนึ่งในพระไตรนะ ที่จะเป็นผ้าครองของ องค์ครองอ่ะเขาจะชักผ้าผืนบนมา คือผ้าสังฆติ แล้วสังฆตินี้โบราณท่านถือ ท่านถือว่าแม้แต่เด็กก็หยิบไม่ได้นะ หยิบไปแล้วต้องประเคนพระ ผมเป็นเด็กวัดต้องประเคนนะ แล้วผ้าสังฆติเนี่ยนะต้องเอาผ้าไว้ในที่ที่ดีๆเพราะว่าเขาถือว่าเป็นผ้าสำรองที่สำคัญที่สุด และเพื่อเป็นการ เมื่อครองผ้าทุกชิ้นแล้วเนี่ย เวลาจะทำวัดสวดมนต์มันจะหลุดลุ่ยไป ก็เลย มีผ้าชนิดหนึ่งที่คาดเอว ให้ต่ำกว่า นม สี่นิ้ว ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งอะเดี๋ยวเบียดนะฮะ ให้ต่ำกว่านม4 นิ้ว อันนี้เขาเรียกประคตอก แล้วต้องรัดให้แน่น หนึ่งผ้าจะได้ไม่หลุดลุ่ย สองเมื่อรัดแน่นแล้วเนี่ยเวลาเราหายใจเนี่ยลมหายใจเราจะตั้งตรง และพลังเราจะดีขึ้นเสียงเราจะดีขึ้น ผมไปเทศเนี่ย เวลาเทศมหาชาติเวลาเทศอะไร ถ้าวันไหนไปเทศที่บ้าน ไม่ได้ขัดสังฆติเพราะห่มคลุม เทศแล้วมันไม่ดี ลมหายใจเรามันแทนที่มันจะยาวมันสั้นอ๋อ อานาปานสติที่เข้าตัวเราก็เลยไปดูกีฬา ไอ้นักยกน้ำหนักเห็นไหม โอ้พุทธเจ้านี่ไอ้พื้นนี้มันเอามาจากพุทธเจ้า เวลายกน้ำหนักเนี่ยถ้าไม่มีผ้าคาดเนี่ยลำไส้แตกนะ พอคาดปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถยกน้ำหนักได้อีก เพิ่มขึ้นอีก เป็นแต่ว่าหายใจเข้าลึกๆแล้วฮึบ มันจะ นี่คือผลของอานาปานสติ อานาปานสติที่เราหายใจเนี่ยถ้าหายใจเป็นนะท่านนะเรามีภาพรัดอกเนี่ย หนักไหวสูงได้ไกลถึง เป็นวิชาพุทธเจ้าหนักไหวอะไรหนักๆเนี่ยหายใจลึกๆท่าน ฮึบ มันจะเกิดพลัง หนักก็ไหว ภาระเหมือนกัน ภาระที่อะไรในมนุษย์เนี่ย ถ้ามันจะแบกไปไหวได้มันต้องฮึบ แบกมันไป เรียกฝ่ายเข้า ถ้า ฝ่ายออกไหวไหม ไม่ไหว นั่นเกิดมาเป็นคนท่านผู้ชมจำว่าอย่าเฮ้อ อะไรหนักให้ฮึบเข้าไว้ อะไรหนักอะไรให้ฮึบหนักไหวสูงได้ อยากจะทำอะไรสูงๆขึ้นบันไดสูงต้องฮึบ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  บางทีเราไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือวิชาพุทธเจ้า ว่าจะโดดเนี่ย เอามะม่วงเนี่ยมะม่วงเลยหัวเราไปสัก เลยมือเราเนี่ยไม่ถึงนะทำไงต้องย่อตัวลงใช่ไหมนะหายใจลึกแล้วฮึบเราจะเหาะได้ เหาะได้ต้องแขนหนึ่งนะตั้งศอกหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันจะไปที่สูงได้เนี่ย จะไปที่สูงได้เนี่ยเขาจำว่าอย่าท้อ นะ ฐานะตำแหน่งนะฐานะตำแหน่งชื่อเสียงจะไปสูงได้ท้อไม่ได้เฮ้ย จบเลย สติปัญญาเสียหมด ไกลถึง ชีวิตเดินทางไกล อย่าท้อมัน อย่าท้อมัน แล้วไกลที่มีการแข่งขันต้องเร็ว เหมือนคนเดินอ่ะใครเดินเร็วคนนั้นชนะ ใครวิ่งเร็วคนชนะแต่การวิ่งเร็วตั้งฮึบอุ๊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 บแต่ถ้าเป็นการวิ่งแข่งฮึบ100 เมตรฮึบแรกฮึบเดียว ใครฮึบก่อนคนนั้นชนะ ใครฮึบที่หลังแพ้ นักวิชาที่เราได้จากพุทธเจ้าเนี่ยบางทีเราไม่รู้ เราเปลี่ยนแล้ว ถ้าหมดตัวอย่างเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกครองผ้า ทุกชิ้นแล้วเขาเรียกครองผ้า ครบทุกชิ้น ไม่เรียกว่าแต่งตัวแล้วเรียกว่าครองผ้าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเราก็ค่อยคุยเรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายรู้จักพระท่านเป็นอย่างนี้ แล้วทุกอย่างก็ต้องใช้สอยใช้สอยยังไงเนี่ย คิดอะไรต้องคิด3ระดับ ต้องคิด3ครั้งต่อ1วัน นะคิด3ครั้งยังไงเพื่อให้ สังขารพิจารณาแล้วบริขารคิดอย่างไรนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องยกจิตขึ้นพิจารณา และเราจะตัดความลุ่มหลง ที่แล้วแล้วมาได้ แล้วต่อไปเนี่ยเราศึกหาลาเพศไปแล้ว นะ ทำมันก็ต้องทำแต่งก็ต้องแต่ง แต่ข้างนอกปรุงข้างในมันปรุง ข้างนอกต้องปรุงต้องปรุงแน่นอนเอาทีวีเนี่ยทำไมผมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ปรุงก็ไม่ได้เพราะมันสายตาคน แต่ถามว่าเอาหล่อไหมเนี่ยเปล่าเอาเรียบร้อย ได้เอาหล่อ เอาประกวดไหม ก็ไม่ต้องไปประกวด เอาเด่นกว่าเขาไหมก็ไม่ต้อง แต่วิธีปรุงอย่างไรเนี่ยเมื่อเช้า พระบทใหม่ได้เขาเรียกปฏิสังขายโยพอเย็นก็อัจฉมยาใช่ไหม เดี๋ยวจะมีบทหนึ่งฮะอัจฉมยาปัจเจเวกเทวายังจีวรังปริปุตัง ตังยาวเทวสีตัสสะปฏิคาตยะใช่ไหม ท่อนบนไม่เหมือนกันแต่ท่อนล่างเหมือนกัน เขาให้เราปรงบริขารอย่างไรเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ลุ่มหลงระหว่าง กายสังขารกับบริขารนั้นในตอนหน้าจะคุยกันใหม่ จึงขอเงื่อนงดเลื่อนลดคัมภีร์เทศมาเท่านี้พอสมประสงค์ ขอบุญฟังเทศตามเจตจำนงจงได้เสริมส่งให้วัฒนา อายุยืนยาวอยู่ราวราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองไหลนองเนื่องมา เหมือนสายธาราอย่าให้ขาดมือให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือ ยศศักดิ์โสพลผู้คนเลื่องลือเกียรติก้องระบือด้วยคุณความดี ให้มีพลังรพยาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์ ผิวผ่องยองใยไร้ฝ้าราคีตลอดชีวีมีสุขสำราญ อำนาจไตรรัตน์พิพัฒน์ผลให้โยมสุขล้นในทุกสถาน ได้เทศนามาพอประมาณขออวสาน เอวังก็มีด้วยประการฉนี
คุณผู้ชมคะ ภิกษุที่บวชใหม่เข้ามาในพระธรรมวินัย จะต้องรู้จักการพิจารณาความไม่งามของสังขาร ได้แก่เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ หรือที่เราเรียกกันไปทั่วว่า ผม ขน เล็บ ฟัน หนังนะคะ เพื่อจะได้รู้เท่าทันความเป็นจริงของสังขาร ว่าสังขารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง หากพิจารณาได้เช่นนี้แล้ว และทำเป็นประจำทุกวัน ก็นับเป็นการฝึกกรรมฐานนั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ